คุณผู้ชมคะ พลังงานแสงอาทิตย์ถือเป็นพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นกลุ่มปตทได้เห็นถึงโอกาส และพัฒนาศักยภาพของพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนวัตกรรม โดยการติดตั้ง Floating Solar on Sea หรือโซลาร์ชนิดลอยน้ำทะเล ถือเป็นนวัตกรรมของกลุ่มปตทที่จะพัฒนาพลังงานหมุนเวียนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ โดยได้นำร่องติดตั้งแล้วในพื้นที่ของบริษัท พี ที ที Tank Terminal จำกัด ตำบลมาบตาพุด จังหวัดระยอง ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ และนอกจากจะใช้ประโยชน์จากผิวน้ำทะเลแล้ว กลุ่มปตทยังใช้นวัตกรรมเม็ดพลาสติกเกรดพิเศษ เพื่อผลิตทุ่นลอยน้ำ เพิ่มสารต้านการยึดเกาะ และลดการเกาะสะสมของเพรียงทะเล ได้รับการรับรองตามมาตรฐานการสัมผัสอาหาร เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน สำหรับโซล่าชนิดลอยน้ำทะเลแห่งนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งเรียนรู้พลังงานหมุนเวียนให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปได้อีกด้วยค่ะ